สวัสดีค่ะ มื้อนี้เที่ยงคืนกว่าค่ะ อยู่เทิงเรือลำใหญ่ค่ะ ก็เลยพยายามบ่นอนค่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกให้นอนอ่านหนังสือค่ะ เพื่อที่จะเอาภาพพระอาทิตย์เที่ยงคืนที่ว่าขึ้นชื่อของนอร์เวย์มาให้เบิ่งค่ะ ตอนนี้เดินทางไปทางเหนือสุดค่ะ จะเป็นเกาะที่มีแต่น้ำแข็ง มื้ออื่นเช้าประมาณ8โมงคิดว่าจะฮอดค่ะ ใช้เวลาเดินทางตั้งแต่มื้อวานนี้ตอน2ทุ่ม ตอนนี้ก็เที่ยงคืนก็บ่ทันฮอดค่ะ ส่วนเป็นหยังคือติดบัตรนี่ค่ะ ตัวนี้คือกุญแจเด้อค่ะ กุญแจที่จะเปิดเข้าห้อง กุญแจที่จะไปที่ประตูฉุกเฉินทุกที่ลูกเรือหรือว่าแขกต้องพกนี่ติดตัวค่ะ มาเบิ่งค่ะ พระอาทิตย์เที่ยงคืนเป็นหน้าตาจั่งใดของนอร์เวย์ มื้อนี้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะแยะ เห็นฮอดปลาวาฬ เห็นฮอดปลาฉลาม ได้กินฮอดปลาวาฬ โอ๊ย ปลาวาฬ ปลาบ่แม่นปลาฉลามค่ะ ปลาโลมา แต่ว่าปลาวาฬนี่เห็นแต่พ้นน้ำค่ะ บ่ออกถ่ายรูปบ่ทันค่ะ เพราะว่าตอนนั้นมีประชุมและอยู่ในห้องใหญ่พอดี ไปเบิ่งค่ะ พระอาทิตย์เที่ยงคืน เป็นไดแหน่คะ พระอาทิตย์เที่ยงคืนของนอร์เวย์หน้าตาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ แสงงามงาม แล้วข้อยก็อยู่เทิงดาดฟ้าคนเดียว ทุกคนก็นอนหรือว่าอยู่ห้องกันเบิดค่ะ เดี๋ยวมีต่อเด้อค่ะ มีคลิปตามมาเรื่อยๆ ถ้าเจอกันค่ะว่าตอนไปถึงเกาะแล้วสิเป็นจั่งใด สิเจอหมีขาวหรือบ่ หรือว่าหมีหิมะหรือบ่ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นค่ะ อยาก